คุณสอบคะแนนเต็มหายไปแปดปี กลับกลายเป็นอยู่ในหน่วยงานเหยียนหวงที่ลึกลับที่สุดไม่น่าแปลกใจที่พ่อของคุณพยายามสืบหาหลายทางก็ยังไม่มีข่าวคราวเลยท่านหัวหน้าเก่ามีคำสั่งอะไรครับปู่ของฉันบอกว่าท่านได้เตือนตระกูลหวางแล้วให้คุณไม่ต้องกังวลและถ้าคุณมีเวลาก็ไปเยี่ยมท่านที่เมืองจิงเฉิงสักหน่อยสายตาของเซินฮาวจอวินที่มองคุณก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นจากคำพูดเล็กๆน้อยๆของเซินหงจุนเซินฮาวจอวินรู้ว่าคุณกับตระกูลหวางแห่งเมืองจิงเฉิงมีเรื่องบาดหมางกันอยู่สีหน้าของคุณสงบลงเล็กน้อยแล้วพยักหน้าเห็นได้ชัดว่าเซินหงจุนรู้แล้วว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนคุณเคยไปที่ตระกูลหวางฝากขอบคุณท่านหัวหน้าเก่าด้วยครับอ้อใช่ปู่ของฉันยังได้กล่าวถึงการมั่นของคุณกับพี่สาวของฉันเป็นพิเศษท่านบอกว่าพี่สาวของฉันก็อายุไม่น้อยแล้วคุณต้องรีบหน่อยแล้วนะเมื่อพูดจบเซินฮาวจอวินรู้สึกว่ามีลมเย็นพัดมาจากด้านหลังทำให้ขนหัวลุกขึ้นทันทีไม่ลังเลแม้แต่น้อยเซินฮาวจอวินวิ่งออกจากประตูห้องทำงานด้วยความเร็วสูงสุดเซินฮาวจอวินแกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะเซินม่อจีนเบิกตากว้างดุจหงส์บนใบหน้าที่สวยงามเต็มไปด้วยความโกรธคุณก็ออกไปเหมือนกันคุณส่ายหน้ายิ้มขมขื่นกำลังจะหันหลังเดินจากไปก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ทันทีอาจารย์ครับสัปดาห์หน้าวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์ผมต้องขอลาสองวันคุณย่าของผมฉลองวันเกิดผมต้องกลับไปครั้งหนึ่งอีกไม่กี่วันก็เป็นวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบปีของคุณย่านี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณคุณย่อมไม่สามารถขาดงานได้ไม่ได้การฉลองวันเกิดผู้ใหญ่ในครอบครัวสำคัญก็จริงแต่สิ่งนี้ไม่อาจเป็นเหตุผลในการทำให้การเรียนของคุณเสียได้ไม่มีอะไรให้ต่อรองไม่มีท่าทีของเซินม่อจีนเห็นได้ชัดว่าแน่วแน่มากคุณเลยยอมแพ้งั้นผมก็โดดเรียนอีกสองวันละกันถ้าคุณกล้าโดดเรียนอีกต่อจากนี้ไม่ต้องหวังว่าจะได้ใบปริญญาอาจารย์ครับไม่ใช่ทุกคนที่มาเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อใบปริญญานั้นพูดจบคุณก็ไม่สนใจว่าเซินม่อจีนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหันหลังเดินออกจากห้องทำงานไปทันทีทิ้งให้เซินม่อจีนยืนอึ้งงุนงงอยู่คนเดียวเหตุผลที่คุณมาเรียนที่มหาวิทยาลัยฝูไห่เป็นเพราะฉินลั่วเซียนทั้งหมดใบปริญญาของมหาวิทยาลัยฝูไห่สำหรับคุณแล้วไม่ต่างอะไรกับกระดาษเปล่าๆคุณแน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ลาเพราะเซินม่อจินไม่เห็นด้วยแล้วพลาดวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบปีของคุณย่าไปคุณเพิ่งจะเดินออกจากอาคารสำนักงานได้ไม่นานก็พบว่าเซินฮาวจอวินยืนอยู่ไม่ไกลกำลังยิ้มและกวักมือเรียกคุณเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจรอคุณอยู่ที่นี่พี่เขยทำไมไม่คุยกับพี่สาวผมให้นานกว่านี้หน่อยล่ะครับแต่พี่เขยต้องพยายามหน่อยแล้วนะอย่าดูว่าพี่สาวผมอายุไม่น้อยแล้วแต่คนที่ตามจีบเธอสามารถเรียงแถวได้ตั้งแต่เมืองจิงเฉิงจนถึงเมืองไห่เฉิงโดยเฉพาะคุณชายใหญ่แห่งเมืองจิงเฉิงคนนั้นยังคงคิดถึงพี่สาวผมอยู่ตลอดเวลาถ้าเขาได้รู้ว่าคุณมั่นหมายกับพี่สาวผมแล้วเกรงว่าจะทำให้คุณมีปัญหาไม่น้อยคุณชายใหญ่แห่งเมืองจิงเฉิงไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินชื่อไหมครับตระกูลเย่แห่งเมืองจิงเฉิงคุณนึกขึ้นได้ทันทีแล้วพยักหน้าเล็กน้อยที่คุณพูดถึงคงไม่ใช่เย่คุณหลุนใช่ไหมครับเซินฮาวจอวินมองคุณด้วยสีหน้าประหลาดใจ ผมเคยได้ยินมาบ้างแต่ยังไม่เคยเจอผมเคยเจอเย่คุณหลุนมาสองสามครั้งทุกครั้งที่เจอเขาผมรู้สึกใจสั่นเล็กน้อยเขาเป็นคนที่ผมเคยเจอมาแล้วผู้ที่มีความสามารถและออร่าทรงพลังที่สุดตั้งแต่เด็กเขาเคยตามจีบพี่สาวผมอย่างบ้าคลั่งแต่พี่สาวผมดูเหมือนจะไม่สนใจเขาเลยและปู่ของผมก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเขาคนนี้ไม่ค่อยดีนักน่าเสียดายที่เย่คุณหลุนก็ยังคงทำตามใจตัวเองไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรฟังดูแล้วเป็นคนที่หยิ่งยโสถึงกระดูกจริงๆพี่เขยผมรู้ว่าเมื่อก่อนคุณเก่งมากๆแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับบาดเจ็บผมก็ไม่คิดว่าคุณจะเป็นคู่ต่อสู้ของเย่คุณหลุนดังนั้นถ้าคุณต้องการอยู่กับพี่สาวผมจริงๆคุณควรเตรียมใจไว้บ้างเรื่องยังไม่แน่นอนเลยพูดเรื่องพวกนี้ไกลเกินไปแล้วสำหรับเซินม่อจินคุณยังไม่มีความรู้สึกดีๆด้วยซ้ำแค่รู้สึกว่าแกล้งเธอเป็นบางครั้งชีวิตจะมีสีสันมากจากนั้นทั้งสองคนก็แลกช่องทางการติดต่อกันเซินฮาวจอวินบอกลาแล้วก็จากไปวันพุธบ่ายหลังจากเรียนคาบสุดท้ายเสร็จภายใต้สายตาที่ไปส่งของคุณหวังคุยและเพื่อนอีกสองคนคุณขึ้นรถแท็กซี่ที่มุ่งหน้าไปสนามบินสองชั่วโมงครึ่งต่อมาคุณปรากฏตัวที่สนามบินนานาชาติหยางเฉิงทันทีที่ออกจากโถงผู้โดยสารขาออกคุณก็พบชายวัยกลางคนอายุประมาณสี่สิบปียืนรอคุณอยู่ข้างรถออดี้สีดำคันหนึ่งอาเหอรบกวนด้วยนะครับเขาพูดไม่เก่งแค่ยิ้มให้คุณเล็กน้อยอาเหอเฉินไปหลางกลับมาหรือยังครับสำหรับการที่คุณเรียกชื่อเฉินไปหลางตรงๆลุงเต๋อชินเสียแล้วยังครับแต่ว่าคุณนายรองกับคุณนายสามกลับมาแล้วครับรถยนต์ขับช้าๆมุ่งหน้าไปยังเนินเขานอกชานเมืองผ่านประตูใหญ่ที่เปล่งประกายสีทองมีคนไม่น้อยยืนรอต้อนรับอยู่หน้าลานบ้านแล้วอ้อที่แท้ก็คุณชายใหญ่ของเรากลับมาแล้วนี่เองมีเสียงที่ไม่ค่อยราบรื่นดังขึ้นรอบๆในน้ำเสียงแฝงความเยาะเย้ยเล็กน้อยคุณก็ไม่ได้ใส่ใจคนพวกนั้นมากนักก้าวเท้าตรงไปยังคุณย่าท่านนั้นคุณย่าออกมาทำไมครับข้างนอกลมแรงนะครับเข้าไปข้างในเถอะไม่เป็นไรคุณย่าร่างกายแข็งแรงดีครับให้คุณย่าดูหน่อยว่าผอมไปไหมเจ้าหลานซินยื่นมือที่บำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยมออกมาลูบหน้าคุณเบาๆก่อนออกเดินทางคุณย่าย้ำเตือนผมหลายครั้งผมจะกล้าทำร้ายตัวเองได้อย่างไรไม่เพียงแต่ไม่ผอมลงแต่ยังแข็งแรงขึ้นมากด้วยคืนนี้บ้านตระกูลเฉินสว่างไสวไปด้วยแสงไฟมีเพียงอาคารห้องสมุดที่เฉินไปหลางสร้างขึ้นด้วยเงินจำนวนมากยังคงมืดมิดอยู่เห็นได้ชัดว่าเขายังไม่กลับมายืนอยู่ที่หน้าประตูอาคารห้องสมุดอันมืดมิดคุณยืนนิ่งอยู่ สองสาม นาทีถอนหายใจเล็กน้อยแล้วจากไปคุณมีความรู้สึกว่าถ้าพรุ่งนี้เฉินไปหลางยังไม่กลับมาเกรงว่าตระกูลเฉินจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วท้องฟ้าสีเทาๆใต้ประตูเขาสกุลเฉินมีรถยนต์จำนวนไม่น้อยเริ่มขับขึ้นไปบนยอดเขาอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อถึงเวลาอาหารเฉินไปหลางก็ยังไม่กลับมาไม่ต้องรอเขาแล้วเริ่มทานอาหารได้เจ้าของวันเกิดของวันนี้เจ้าหลานซินกล่าวในระหว่างมื้ออาหารคุณป้าคนที่สองพูดขึ้นว่าแม่คะเรามีเรื่องจะปรึกษาแม่ค่ะที่ดินแปลงหนึ่งของตระกูลเฉินเก่าแก่ในอำเภอเล็กๆของมณฑลหนานหู และตอนนี้อำเภอเล็กๆจะถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับชาติระดับห้า ในขณะเดียวกันที่ดินบรรพบุรุษของเราจะมีการสร้างรีสอร์ทท่องเที่ยวตอนนี้การเวนคืนที่ดินสำหรับรีสอร์ทนี้เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงที่ดินแปลงนั้นของตระกูลเฉินเก่าแก่ของเราเท่านั้นรีสอร์ทแห่งนี้มีแนวโน้มการพัฒนาที่ดีมากแม้ว่าการลงทุนทั้งหมดจะมาจากฝ่ายครอบครัวของลูกสะใภ้ทั้งสองคนแต่พวกเขาแต่ละครอบครัวก็ถือหุ้นเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตระกูลเฉินเก่าแก่ของเราไม่ต้องออกเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเพียงแค่ยกที่ดินแปลงนั้นให้ไปก็จะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเธอขาดเงินมากเหรอเจ้าหลานซินจ้องมองพวกเขาแล้วถามว่าแม่คะหนูรู้ว่าตระกูลเฉินไม่ขาดเงินแต่ที่ดินแปลงเดียวแลกกับรายได้ปีละอย่างน้อยหลายสิบล้านเราไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเฉินไปหลางเห็นด้วยแล้วเหรอพี่หลางยังไม่ทราบค่ะแต่หนูเคยบอกเขาไปครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรความหมายในคำพูดของหยางหุ้ยชัดเจนมากตระกูลเฉินทั้งหมดเหลือเพียงการพยักหน้าของเจ้าหลานซินเท่านั้นพวกเธอจะทำโครงการอะไรฉันไม่สนแต่ที่ดินแปลงนั้นของตระกูลเฉินอย่าว่าแต่ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเธอก็อย่าได้หวังสีหน้าของหยางหุ้ยย่ำแย่ลงอย่างมากเคยคิดว่าเจ้าหลานซินจะปฏิเสธแต่ก็คิดว่าน่าจะยังพอเจรจากันได้แต่ไม่คาดคิดว่าท่าทีของเธอจะแน่วแน่ถึงขนาดนี้ไม่เหลือช่องว่างให้เลยคุณย่านี่คุณไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับนี่คือชายที่ผมของเขาขาวโพลนเล็กน้อยข้างๆหยางหุ้ยลุกขึ้นยืนแล้วคุณเป็นใครเจ้าหลาน ซินไม่เกรงกลัวต่อออร่าอันแข็งแกร่งที่แผ่ออกมาจากอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อยจ้องมองเขาตรงๆผมชื่อหยางจ้านครับลุงสี่ของเสี่ยวหุ้ยและยังเป็นผู้รับผิดชอบหลักของตระกูลหยางในรีสอร์ทแห่งนั้นที่ผมไม่สมเหตุสมผลอย่างไรครับแผนการสร้างรีสอร์ทถูกบรรจุเข้าสู่ตารางเวลาแล้วตอนนี้เพียงเพราะคำว่าไม่เห็นด้วยของคุณคำเดียวทำให้แผนทั้งหมดต้องเปลี่ยนแปลงนั่นทำให้เราเสียหายอย่างหนักคุณว่าคุณไม่สมเหตุสมผลไหมการสูญเสียของพวกคุณเกี่ยวกับอะไรกับฉันเจ้าหลานซินยิ้มเยาะการสูญเสียของเราเป็นเรื่องเล็กแต่คุณย่าคนนี้ช่างดื้อรั้นเหลือเกินเท้าข้างหนึ่งก็เหยียบเข้าไปในโลงศพแล้วยังจะยึดติดกับที่ดินเปล่าๆไม่ปล่อยอีกเสี่ยวหุ้ยมีแม่สามีแบบคุณช่างเป็นความเศร้าของเขาจริงๆเมื่อหยางจ้านพูดประโยคนี้ออกมาสีหน้าของคนเกือบทั้งงานก็เปลี่ยนไปทันทีออกไปเจ้าหลานซินตะโกนอย่างเย็นชาหยางจ้านไม่สนใจการขับไล่ของเจ้าหลานซินเลยแม้แต่น้อยถ้าผมไม่ออกไปละครับคุณจะทำอะไรผมได้ลุงสี่ครับอย่าพูดอีกเลยค่ะหยางหุ้ยรีบห้ามปรามสีหน้าของเธอยิ่งซีดเผือดเธอไม่คิดเลยว่าหยางจ้านจะกล้าพูดคำที่ล่วงเกินแบบนี้ต่อหน้าเจ้าหลานซินใบหน้าของเจ้าหลานซินที่เคยนิ่งเฉยเหมือนบ่อน้ำโบราณบัดนี้ถูกปกคลุมด้วยน้ำค้างแข็งส่วนดวงตาของคุณที่อยู่ข้างๆก็ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธแล้วแกเป็นตัวอะไรกันแกใกล้ตายคุณก้าวไปข้างหน้าทันทีดวงตาที่โกรธเกรี้ยวจ้องหยางจ้านเขแมงพร้อมกันนั้นทั่วทั้งตัวก็แผ่ออร่าที่ทำให้คนใจสั่นออกมา หยางจ้านหรี่ตาลงมองคุณเขาไม่คิดว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างเจ้าหลานซินจะเป็นผู้ฝึกยุทธไอ้หนุ่มปากพูดให้สะอาดหน่อยอย่าคิดว่ามีความสามารถเล็กน้อยแล้วจะดูถูกคนอื่นแกยังห่างไกลนักระดับวาจิ้งตอนกลางมันวิเศษมากเหรอคุณยิ้มเยาะ ในดวงตาเต็มไปด้วยความดูถูกสีหน้าของหยางจ้านสะท้านเล็กน้อยคุณผู้ฝึกยุทธระดับอั้นจิ้งตอนกลางเพียงเล็กน้อยเหตุใดจึงสามารถบอกระดับของเขาได้ในเมื่อคุณรู้ระดับความสามารถของผมแล้วยังกล้าไม่ให้ความเคารพอีกวันนี้ถ้าคุณยังเดินออกจากประตูใหญ่นี้ไปได้ผมเฉินชิงหยางจะเขียนชื่อกลับหัวเลยเสียงของคุณดังก้องเหมือนฟ้าร้องดังสนั่นกลางห้องโถงเผชิญหน้ากับการท้าทายของคุณหยางจ้านใช้ฝ่ามือเดียวฟาดโต๊ะไม้ข้างๆแตกกระจายทั้งตัวลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วคุณไม่พูดอะไรแต่หันหลังเดินไปที่กลางห้องโถงยกนิ้วกลางขึ้นทำท่าท้าทายยกวักมือเรียกหยางจ้านไอ้เฒ่ามาสู้กันคุณรู้ว่าอีกฝ่ายคือผู้เชี่ยวชาญระดับวาจิ้งตอนกลางแต่คุณฝึกฝนวิชาเทพยุทธ์อี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นระดับพลังงานหรือความเข้มข้นล้วนเหนือกว่าผู้ฝึกยุทธระดับเดียวกันมากนักแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้ฝึกยุทธระดับวาจิ้งตอนกลางคุณก็อาจจะมีโอกาสสู้ได้ในเมื่อแกอยากตายก็อย่าโทษที่ผมไม่ปราณีหลังจากสู้กันครั้งแรกทั้งตัวของคุณเหมือนถูกรถยนต์ที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงชนอย่างจังร่างกายลอยไปข้างหลังเป็นเส้นตรงหยุดอยู่ห่างออกไป ห้าหก เมตรเท้าสองข้างเซไปบนพื้นคุณถึงค่อยทรงตัวอยู่ได้หลังจากถอยหลังไปหลายสิบก้าวความสามารถแค่นี้ยังกล้ามาท้าทายผมอีกหยางจ้านมองคุณที่อยู่ไกลออกไปด้วยสีหน้าดูถูกเหยียดหยามใครจะหัวเราะเป็นคนสุดท้ายยังไม่แน่นอนปากแข็งเหมือนเป็ดตายผมอยากจะดูว่าคุณจะรับกระบวนท่าจากผมได้อีกหรือไม่ดวงตาของหยางจ้านฉายแววโกรธร่างกายเตรียมพร้อมโจมตีขาคู่เหมือนมีพลังมหาศาลอยู่ภายในลมจากการเตะที่รวดเร็วรุนแรงเหมือนพายุฝนกระหน่ำเตะเข้าหาครั้งนี้หยางจ้านไม่คิดที่จะปล่อยให้คุณยืนขึ้นมาได้อีกร่างกายของคุณทรุดลงทันทีพลังที่รุนแรงและมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากตันเถียนพลังอันน่ากลัวสองสายปะทะกันในการปะทะครั้งนี้คุณถูกดันถอยหลังไปอีก สามสี่ เมตรส่วนหยางจ้านก็ถูกแรงสะท้อนดันถอยหลังไปเช่นกันแม้จะไม่ใช่การต่อสู้ที่สูสีกันแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนตกใจและประหลาดใจไอ้หนุ่มผมยอมรับว่าผมมองคุณต่ำไปแต่เกมแมวจับหนูควรจะจบลงได้แล้วน่าเสียดายที่คุณไม่มีโอกาสได้ขอความเมตตาด้วยซ้ำพูดจบหยางจ้านคำรามขึ้นร่างกายในชั่วพริบตาก็กลายเป็นเงาร่างหนึ่งอยู่ที่เดิมในวินาทีถัดมาร่างกายของเขาก็พลิกตัวกลางอากาศการเตะครั้งนี้หยางจ้านใช้พลังเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าอย่างไร ครั้งนี้เขาไม่ต้องการเห็นคุณยังคงยืนอยู่ได้อีกในชั่วพริบตา หมัดและเท้าของทั้งสองคนปะทะกันไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแม้ว่าร่างกายของคุณจะถอยร่นไปเรื่อยๆแต่หยางจ้านก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เสียงปะทะกันต่อเนื่องดังสนั่นน่าสะพรึงกลัวผิวหนังบนแขนทั้งสองข้างของคุณแตกเป็นแผลเหวอวะขณะเดียวกันร่างกายก็กำลังถูกบีบเข้ามุมจนไม่มีทางถอยอีกแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ตาม คุณก็ยังคงโจมตีและต่อต้านอยู่สีหน้าซีดเผือดไม่แสดงความท้อแท้แม้แต่น้อยกลับยิ่งมีเจตนารมณ์ในการต่อสู้เพิ่มขึ้นเหวี่ยงหมัดทั้งสองข้างอย่างบ้าคลั่งทั้งตัวเหมือนสัตว์ป่าที่บ้าคลั่งโจมตีใส่หยางจ้านด้วยกำลังทั้งหมดไอ้บ้านี่ต้องเป็นคนบ้าเมื่อเห็นภาพนี้เกือบทุกคนในที่นั้นล้วนแต่มีประโยคนี้ผุดขึ้นมาในหัวควรจะจบลงได้แล้วหยางจ้านตะโกนเสียงดังคือขาเหล็กของเฉินลี่หมิงแฝงด้วยพลังทำลายล้างอย่างรุนแรงการเตะครั้งนี้เขาเตะเข้าที่บริเวณตันเถียนของคุณโดยตรงการเตะที่รวดเร็วและน่ากลัวถึงขนาดนี้คุณไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปร่างกายชนเข้ากับกำแพงอย่างแรงหมดแรงทรุดตัวลงตัวงอเป็นก้อนเมื่อเห็นภาพนี้เจ้าหลานซินในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วตอนนี้เธอเสียใจมากที่อนุญาตให้คุณลงแข่งถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นเธอจะเอาหน้าไปพบบรรพบุรุษของตระกูลเฉินได้อย่างไรยากครับเดี๋ยวครับ สายตาของทุกคนต่างมองไปยังทิศทางของเสียงคุณที่พวกเขาคิดว่าหมดสติไปแล้วบัดนี้กลับลุกขึ้นยืนช้าๆจากพื้นหยางจ้านเมื่อเห็นคุณยังสามารถยืนขึ้นได้ม่านตาคู่ของเขาหดเล็กเข้าทันทีความตกใจในใจยากที่จะปกปิดสะท้อนออกมาจากดวงตานี่เป็นไปได้อย่างไรคุณประหลาดใจมากใช่ไหมว่าทำไมการเตะครั้งนั้นถึงไม่ทำลายตันเถียนของผมไอ้หนุ่มคุณทำให้ผมประหลาดใจจริงๆถ้าให้เวลาคุณอีกสองสามปีแม้แต่ผมก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณแต่คุณไม่มีโอกาสนั้นแล้วพูดจบ ออร่าอันเยือกเย็นบนร่างของหยางจ้านก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่เย็นชาจนถึงกระดูกถ้าอย่างนั้นให้ผมฆ่าคุณก่อนแล้วกันน้ำเสียงของคุณไร้อารมณ์ใดๆครั้งนี้คุณลงมือด้วยความตั้งใจฆ่าจริงๆในเมื่อแกอยากตายงั้นฉันจะช่วยให้แกสมปรารถนาเผชิญหน้ากับหยางจ้านที่พุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงคุณสูดหายใจเข้าลึกๆสัมผัสได้ถึงพลังที่มหาศาลและพลุ่งพล่านภายในร่างกายที่กำลังไหลเวียนอยู่มุมปากของคุณยิ้มหยอดเล็กน้อยคุณออกหมัดแล้ว เป็นเพียงหมัดตรงธรรมดาธรรมดาหยางจ้านที่ใช้ท่าเท้าพลังวิญญาณโจมตีเห็นหมัดนั้นของคุณแล้วความรู้สึกอันตรายพุ่งเข้ามาโดยไม่มีสัญญาณเตือนใจสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุเสียงปะทะกันดังสนั่นไปทั่วห้องโถงหมัดตรงของคุณที่ดูธรรมดาธรรมดาในชั่วขณะนี้ในสายตาของทุกคนกลับปรากฏภาพหลอนแม้ขาเหล็กของหยางจ้านจะเร็วและแรงเพียงใดก็ยังถูกคุณต้านทานไว้ได้ทั้งหมดและยังบังคับให้หยางจ้านถอยหลังไปหลายก้าวเป็นไปได้อย่างไรหยางจ้านเบิกตากว้างมองคุณด้วยใบหน้าที่ไม่อยากเชื่อคุณในตอนนี้ เหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย พลังที่ปะทุออกมาจากหมัดเกือบจะถึงระดับที่สามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างสูสี พลังเพิ่มขึ้นกว่าสามเท่า นี่เป็นไปได้อย่างไร ตาผมเป็นฝ่ายโจมตีแล้ว มือขวาของคุณเหวี่ยงกลางอากาศ กำนิ้วแน่นเป็นหมัด ย่อตัวลงเล็กน้อย แล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว หมัดพาเอาลมที่เฉียบคม พุ่งตรงไปยังหัวใจของหยางจ้าน การปะทะกันต่อเนื่องก่อให้เกิดคลื่นพลังที่รุนแรงซัดกระจายไปรอบๆ แรงกดดันจากออร่าที่น่ากลัว ทำให้ทุกคนรู้สึกหายใจลำบาก หมัดพุ่งอันน่ากลัวของคุณ ซัดหยางจ้านกระเด็นถอยหลังไปหลายเมตรโดยตรง พร้อมกันนั้น ออร่าในตัวก็ปะทุออกมาอย่างไม่มีการยั้งยั้ง คุณทะลวงขั้นได้แล้ว สัมผัสได้ถึงออร่าอันรุนแรงที่พวยพุ่งออกมาจากตัวคุณ ร่างกายและจิตใจของหยางจ้านก็สะท้านอย่างรุนแรง ไม่คิดว่าคุณจะทะลวงขั้นได้ในระหว่างการต่อสู้และความสามารถก็เพิ่มขึ้นอีกระดับ การเตะของเขาเมื่อครู่นี้ ไม่เพียงแต่ไม่ทำลายตันเถียนของคุณ กลับช่วยให้คุณทะลวงสู่ระดับอั้นจิ้งตอนปลายได้สำเร็จ ครั้งนี้หมัดของคุณทรงพลังและรุนแรงยิ่งขึ้น ยังคงไม่มีกระบวนท่าที่ซับซ้อน สัมผัสได้ถึงพลังที่แฝงอยู่ในหมัดนี้ของคุณ เขาอยากหนีแต่ไม่มีโอกาสแล้ว ทำได้เพียงทนรับการโจมตีด้วยความกล้าหยางจ้านใช้ท่าไม้ตายของเขาออกมาอย่างเด็ดขาด ท่าไม้ตายสังหารชีวิตนี้ไม่รู้ว่าเคยเตะหัวคนชั่วแหลกไปกี่หัวแล้ว นี่คือท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของหยางจ้าน ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้มันออกมา เป้าหมายมีเพียงข้อเดียว นั่นคือการปลิดชีวิตคุณอย่างสมบูรณ์ ม่านตาของคุณหดเล็กน้อย รู้สึกได้ถึงความรุนแรงของกระบวนท่านี้ของหยางจ้าน แต่คุณไม่ได้เลือกที่จะหลบหลีก แขนขวาทั้งข้างสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พลังเหมือนแม่น้ำที่ไหลเชี่ยววกรากพุ่งออกมา คุณและหยางจ้านต่างถอยหลังไปพร้อมๆกันเกือบจะทันที พื้นหินอ่อนบนพื้น ก็แตกเป็นเสียงเสียงใต้เท้าของทั้งสองคน แพ้แล้วคุณเงยหน้ามองหยางจ้าน ใบหน้าซีดเผือดเย็นชาถึงที่สุด หยางจ้านไม่ตอบอะไร แต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าเริ่มกระตุก เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นที่หน้าผากไม่หยุด คุณเดินตรงไปที่หน้าหยางจ้าน หยางจ้านยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แต่ในดวงตาแฝงความรู้สึกที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยกขาของตัวเองขึ้น แต่ขาคู่นั้นดูเหมือนจะหลุดออกจากร่างกายของเขาไปแล้ว ไม่สามารถควบคุมได้เลย ไอ้หนุ่มอย่าคิดว่าแกชนะแล้ว หยางจ้านยังพูดไม่ทันจบ คำตอบสำหรับเขาคือเสียงตบอันดัง ร่างกายของเขาสูญเสียการทรงตัวกระทันหัน เสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบสองครั้ง ขาของหยางจ้านหักงอทันที ร่างกายของเขาก็ล้มลงกระแทกพื้นตามไปด้วย หยางจ้านที่ล้มลงบนพื้น จ้องมองขาที่หักของตัวเองเขแมง จิตใจว่างเปล่าไปทันที ในวินาทีถัดมา ความเจ็บปวดที่รุนแรงถึงกระดูกราวกับกระแสน้ำถาโถมเข้าใส่ ร่างกายของเขา หยางจ้านไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป ส่งเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน คุณไม่เพียงแต่หักขาของเขา แต่ยังทำลายความหวังในการอยู่รอดของเขาด้วย ไม่มีขาคู่นี้แล้ว เขาจะต่างอะไรกับคนตาย ผมบอกแล้วว่าแกจะต้องชดใช้ความโอหังของแกอย่างสาสม ค่าตอบแทนนี้คือชีวิตของแก นับตั้งแต่ที่หยางจ้านพูดจาดูถูกเจ้าหลานซิน คุณก็ได้ตัดสินประหารชีวิตเขาแล้ว ชิงหยางอย่าฆ่าเขา ในเวลานี้หยางหุ้ยพลันวิ่งออกมา มองคุณด้วยสายตาอ้อนวอน ชิงหยางปล่อยเขาไปเถอะ ตอนนี้เจ้าหลานซินก็พูดห้าม คุณพยักหน้าเล็กน้อย มองหยางจ้านที่ยังคงร้องโหยหวนอยู่บนพื้น ความผิดถึงตายยกเว้นได้ แต่ความผิดที่ต้องทรมานหนียาก มือทั้งสองข้างของเขาผมก็จะเอาด้วย พูดจบคุณก็ก้าวเท้าไปหาหยางจ้าน ในขณะที่คุณกำลังจะเหยียบหักแขนของหยางจ้าน ออร่าอันตรายก็พุ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน จากทางซ้ายของคุณ เสียงดังน่าตกใจ ทำให้คุณต้องลงมือต่อต้าน หมัดปะทะกัน ร่างกายของคุณที่อ่อนแรงอยู่แล้ว ไม่สามารถทนทานต่อการโจมตีอันหนักหน่วงของอีกฝ่ายได้เลย ร่างกายถูกซัดกระเด็นออกไปทันที พร้อมกับเลือดสดพวยพุ่งออกมาอาบบนพื้น ฉากที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ ทำให้ร่างกายของทุกคนในที่นั้นสะท้าน สายตา ต่างมองไปยังร่างที่ลงมือเอาชนะคุณ คุณไม่สนใจความรู้สึกที่สั่นเทิ้มไม่หยุด เงยหน้าขึ้นทันที มองชายร่างสูงใหญ่และแข็งแรงคนนั้น ถึงเพิ่งเห็นชัดว่า คนที่โจมตีคุณ คือผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลหลัวฝ่ายคุณนายสามนั่นเอง ครั้งนี้ตระกูลหยางและตระกูลหลัวมากันมากมาย การมาที่ตระกูลเฉินไม่ได้มาเพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าหลานซิน เป้าหมายของพวกเขามีเพียงอย่างเดียว นั่นคือการบีบบังคับให้เจ้าหลานซินยอมยกที่ดินแปลงนั้นให้ พวกคุณสองตระกูลช่างโอหังนักในตระกูลเฉิน ไม่กลัวความโกรธของเฉินไปหลางเลยหรือไง แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจว่าทำไมเฉินไปหลางถึงตอนนี้ ก็ยังไม่กลับมา แต่คุณไม่สงสัยเลยว่า ทันทีที่เฉินไปหลางรู้การกระทำของตระกูลหยาง และตระกูลหลัวในวันนี้ แน่นอนว่าจะไม่ยอมเลิกง่ายๆ หลัวเจิ้นยิ้มเล็กน้อย พูดอย่างไม่ใส่ใจว่าเฉินไปหลางคือน้องเขยของผม แล้วเขาจะกล้าทำอะไรพี่เขยอย่างผมเชียวหรือครับ ไอ้หนุ่มคุณคือคนที่มีความสามารถที่สุด ในบรรดารุ่นเยาว์ที่ผมเคยเจอมาจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะการต่อสู้เมื่อครู่ทำให้คุณอ่อนแรง ก็ไม่แน่ว่าผมจะชนะได้ น่าเสียดายที่ไม่มีคำว่าถ้า ถ้าคุณยังไม่รู้จักสถานการณ์ ก็อย่าโทษที่ผมไม่ปราณี ที่ดินแปลงนั้นของตระกูลเฉิน เราเอาแน่ คุณเงียบไม่พูด และไม่มีท่าทีใดๆ เพียงจ้องมองหลัวเจิ้นด้วยสายตาเฉียบคม ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคือเวลาในการฝึกฝน อี้จริง ความเร็วในการฟื้นฟูของคุณในอนาคต สามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าน่ากลัว จริงๆ ขอเวลาให้คุณอีกสักสองสามนาที ก็อาจจะสามารถต่อสู้กับหลัวเจิ้นได้ ดูเหมือนจะมองออกถึงความคิดของคุณ หลัวเจิ้นเป็นคนขี้ระแวง แม้ว่าเขาจะไม่เชื่อว่าเวลาไม่กี่นาทีนี้ คุณจะสามารถฟื้นฟูความสามารถได้มากเพียงใด แต่แม้จะมีโอกาสเพียงเล็กน้อย เขาก็จะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นหลัวเจิ้นก้าวไปข้างหน้า สองสามเก้าทันที ออร่าในตัวแผ่กระจายออกมาอย่างเต็มที่คุณย่าเฉินผมให้เวลาคุณสิบวินาทีในการตัดสินใจเพียงคุณเซ็นเอกสารนี้เราก็จะออกจากตระกูลเฉินทันทีมิฉะนั้นหลานชายของคุณอาจจะมีปัญหามากขณะนี้ในดวงตาของเจ้าหลานซินมีประกายความโกรธวูบไหวหลัวเจิ้นใช้ความปลอดภัยของคุณมาข่มขู่เธอแม้ว่าเธอจะมีการควบคุมอารมณ์ดีเพียงใดร่างกายก็สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดผมเห็นหลัวเจิ้นนับถึงสามเจ้าหลานซินยื่นมือไปรับเอกสารนั้นพร้อมกับจ้องมองหลัวเจิ้นด้วยความโกรธข่มเหงเกินไปแล้ววันนี้ถ้าฉันเซ็นเอกสารนี้ไปคุณควรคิดให้ดีว่าจะมีผลอย่างไรหลัวเจิ้นมองเจ้าหลานซินด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งเรื่องของผมไม่จำเป็นต้องให้ท่านผู้ใหญ่กังวลหรอกครับเร็วเข้าผมไม่มีความอดทนแล้วเจ้าหลานซินไม่พูดอะไรอีกกำลังเตรียมจะเซ็นชื่อของเธอคุณที่อยู่ไม่ไกลก็พลันปะทุขึ้นมาหมัดที่แฝงพลังอันน่ากลัวพุ่งเข้าโจมตีหลัวเจิ้นทันทีหลัวเจิ้นหันตัวอย่างรวดเร็วในดวงตาที่เย็นชาแฝงความประหลาดใจเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าในเวลานี้คุณยังกล้าลงมือลอบโจมตีเขาอีกสมแล้วที่เป็นหลัวเจิ้นผู้เชี่ยวชาญระดับวาจิ้งตอนกลางยกมือขึ้นฟาดออกไปสองสามฝ่ามือคลี่คลายการลอบโจมตีของคุณได้อย่างง่ายดายพลังในตัวคุณเหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเผชิญหน้ากับหลัวเจิ้นในสภาพพร้อมเต็มที่แน่นอนว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ถูกบีบให้ถอยร่นไปเรื่อยๆต้านทานได้เพียงร้อยกระบวนท่าก็ถูกหลัวเจิ้นซัดกระเด็นไปกระแทกกำแพงด้วยฝ่ามือเดียวเลือดสดพวยพุ่งออกมาจากลำคอสีหน้ายิ่งซีดเผือดอย่างมากความอัปยศในวันนี้วันหน้าจะต้องชดใช้คืนสิบเท่าคุณรู้ดีว่าวันนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของหลัวเจิ้นได้ความแค้นนี้คุณทำได้เพียงรอวันหน้ามาแก้แค้นสัมผัสได้ถึงความเป็นศัตรูในดวงตาของคุณหัวใจของหลัวเจิ้นสะท้านอย่างรุนแรงเขารู้ว่าคุณไม่ได้พูดขู่เขาเดิมทีผมยังคิดจะปล่อยคุณไปตอนนี้ต้องขอบคุณที่คุณเตือนผมดูเหมือนว่าผมต้องทำลายตันเถียนและเส้นชีพจรของคุณเสียแล้วเพื่อไม่ให้เหลือภัยอันตรายไว้สีหน้าของคุณเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตันเถียนและเส้นชีพจรของคุณเพิ่งจะฟื้นฟูได้ไม่นานถ้าถูกทำลายอีกครั้งเกรงว่าจะไม่มีปรมาจารย์เสวียนคูคนที่สองที่สามารถช่วยคุณได้หยุดมือเจ้าหลานซินตะโกนห้ามด้วยเสียงเย็นชาถ้าคุณกล้าทำอะไรหลานชายของฉันอย่าหวังว่าฉันจะเซ็นเอกสารนี้ที่ดินผมไม่ต้องการก็ได้แต่การข่มขู่นี้ผมต้องออกไปใครทำร้ายผมผมจะฆ่ามันเห็นได้ชัดว่าเขาเกรงกลัวการแก้แค้นของคุณจริงๆคุณจะฆ่าใคร เสียงดังมาจากหน้าประตูอย่างกระทันหันเสียงไม่ดังนักกระทั่งค่อนข้างแหบแห้งแต่เมื่อคนอื่นๆได้ยินกลับรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูกสันหลังและขนหัวลุกด้วยความกลัว